สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวางแผนค่าโทรศัพท์ อันนี้ค่าโทรศัพท์ค่าใช้จ่ายใช้จ่ายเน็ตครับ กิกะบิตครับ อันนี้เป็นวันแผงค่าโทรศัพท์ครับ เราจะดู Facebook ก่อนนะครับ ผมมันเป็นค่าโทรศัพท์ <laughs> ถูกค่าโทรศัพท์ทิ้งไว้ สิบล้านหนึ่งนาที ไอ้มั่ว ไอ้ห่า วิติดอินเทอร์เน็ตได้อะ ก็ไม่อยู่เน็ตว่า ไอ้บ้า ไอ้เหี้ยเอ้ยจะ จะติดเน็ตผู้หญิงอะไรครับผม เน็ตป้าไอ้บ้าเน็ตดูดิ
ซื้อในรายวันพี่คิดว่ามันเท่าไหร่รู้ไหมโอ้
นี่เน็ตเท่าไหร่ก็ไม่รู้มากคือ เน็ตบ้า
โอ้ลองคำนวณคำนวณค่าใช้จ่ายดูนี่อินเทอร์เน็ตรายวันนี่ซื้อเข้าไปเนี่ยอืมไม่ใจน้อยจะบอกให้ อ่ะเรามาวางแผนเราจะวางแผนฆ่าโทรศัพท์กันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้มันฆ่าเราอีกต่อไปนี่
เฮ้ยวางแผนฆ่าโทรศัพท์ ไอ้บ้าเอ้ย
อันเนี้ยมันต้องมีแผนการแล้วก็มีการมีวินัยนิดหน่อย อันนี้เราต้องมีแผนการในการทำการฆ่ามันอ่านะเอาได้ฆ่ามันยังไงเอาง่ายๆเลยหลักการนะ
เอาง่ายๆเลยครับ
ผมขอ
วิธีการฆ่าโทรศัพท์ยังไง ค่าโทรศัพท์แบบนี้มันแสดงว่าค่าโทรศัพท์ได้จริงเหรอ ค่าโทรศัพท์มันจะมีค่ามือถือ ค่าโทรศัพท์มือถือครับ จะทำยังไงค่าโทรศัพท์ค่ามือถือ อ่าโทรมาอีกแล้วครับโทรมาอีกแล้วครับขออนุญาตวางสายก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ หลังจากนั้นโทรแล้วครับแป๊บหนึ่ง ล่าสุดบุคคลโทรมาแล้วครับมัน จะมีค่าโทรศัพท์ ค่ามือถือยังไง ขอบคุณติดตามที่คลิปวิดีโอคลิปนี้ครับสำหรับวันนี้แค่ไปก่อนครับสวัสดีครับ